สนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo Champ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการขนส่งไม่จำกัดนะครับกับผมทีนสราวุธพุ่มทองและเหมือนเดิมครับผมมากับคู่จังของผมคันนี้ครับ Toyota Hilux Vigo Champ Double Cab Prerunner นั่นเองและตอนนี้นะฮะผมมาจอดรถอยู่ที่หน้าสำนักงานส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยหรือว่าชื่อคุ้นหูพวกเราชาวไทยว่าฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กนั่นเองนะครับณปัจจุบันนี้นะครับที่นี่ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วบ้างนะครับผมเขาได้เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับผมซึ่งมีเรื่องราวต่างๆนานาด้านในสนุกสนานเยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะได้รู้ถึงขั้นตอนกระบวนการในการผลิตนมชั้นดีและที่สำคัญนะครับจะได้เห็นและก็รู้จักกับผลิตภัณฑ์ที่มีการแปรรูปมาจากนมวัวด้วยว่าแล้วก็ลุยกันเลยดีกว่าแต่วันนี้พิเศษสุดหน่อยนะครับปกติแล้วคนที่มาเที่ยวนะครับจะต้องนั่งรถรางรถลากพาเข้าไปแต่วันนี้นะครับผมได้รับสิทธิพิเศษในการพาเจ้า Hilux Vigo ผมคันนี้นะครับเข้าไปด้านในเลยแหละครับผมว่าแล้วก็ลุยกันเลยดีกว่าครับผมไปเที่ยวกัน คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่ยักษ์นะครับผมทศวรรษบรรยงนักวิชาการสัตวบาลห้านะครับผมสวัสดีครับผม พี่ยักษ์ครับ
ครับ
วันนี้พี่ยักษ์จะพาผมเที่ยวเขาเรียกว่าเป็นไกด์พาเที่ยวฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กทั้งวันเลย
ครับ ครับทั้งวันเลยครับ
มีกิจกรรมมากมายอยู่ในนี้
ครับ
ผมจะได้จับนมได้ไหมครับพี่
ใหญ่ใหญ่นมใหญ่
นมใหญ่จับนมใหญ่ด้วยโอ้โห ได้จับ
ขาว
วัวขาวด้วยเอออ่ะ
อ้าวเชิญนะครับเชิญเลยครับ
งั้นตามเลยมาตามมาเลยครับ แต่ตรงนี้ก็คือ
อันนี้เป็นจุดแรกครับ เรียกว่าฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์ก
นี่คือจุดแรกเลยที่จะพามาเที่ยวกัน
ครับ ครับ
ตรงนี้มีอะไรความสำคัญอะไรยังไงบ้างครับ
อ่าตรงนี้อาคารอาคารนี้เป็นอาคารที่อ่าพระเจ้าเฟรเดริกที่เก้าแห่งประเทศเดนมาร์กได้มาทำพิธีเปิดกับในหลวงของเรา
ครับ อ๋อที่มีที่มีมีรูปมีรูปใหญ่ๆอยู่ด้านหน้า
ครับครับครับแล้วก็จะมีการรีดนมให้น้องทีนรีดนมด้วยจับนมด้วยครับ
แหมรีดนมมีการจับนมต้องรีดนมแล้วก็จับนมวัวนะครับคุณผู้ชม นี่ไงครับผมมาถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับด้านในมีวัวเต็มไปหมดเลย
ครับ
นี่ต้องเป็นวัวตัวเมียเท่านั้นใช่ไหมครับถึงจะมีนมให้เรารีดได้
ใช่ครับเป็นวัวเพศเมียครับ
วัวเพศผู้มีไหมครับที่นี่
มีครับเป็นพ่อพันธุ์
อ๋อเอาไว้สำหรับผสม
อ่าเอาไว้สำหรับรีดน้ำเชื้อแล้วก็เอาน้ำเชื้อนี้ไปผสมเทียมให้กับ แม่พันธุ์แล้วก็ขายให้กับ วัวนมของเกษตรกรนะครับ
อ๋อคือที่นี่เนี่ยนอกจากในเรื่องของการก็เลยนะผลิตนมแล้ว
ครับ
เราจะมีขายเหมือนกับเป็นเป็นพวกลูกพันธุ์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขายอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า ขายน้ำเชื้อ
ขายเฉพาะน้ำเชื้อ
ครับวัวตัวนี้เป็นพันธุ์ขาวดำ
พันธุ์ขาวดำ
หรือพันธุ์โฮลสไตน์ฟรีเชียนนะครับส่วนตัวโน้นเป็นพันธุ์เลดเดน
โอ้ เลดแดงเลดแดงอ่ะ
อ่าแปลว่าวัวพันธุ์แรกของเราที่นำเข้ามาจากเดนมาร์ก
โอ้เหรอ
อ่าโลโก้ของเราก็จึงเป็นวัวแดงก็คือวัวเลดเดนนะครับ
วัวแดง เลดเดนตัวนี้นี่เองเป็นโลโก้ของไทยเดนมาร์กวัวเนี่ยจริงๆแล้วในการรีดนมเนี่ยฮะ
ครับครับ
รีดวันละกี่ครั้ง
อ๋อ ของของฟาร์มเรารีดวันละสองเวลา
อุ้ยเหรอ
ตอนเวลาแรกก็คือตอนตีห้า
ตีห้า
ครับตอนเย็นก็บ่ายสามโมง
บ่ายสามโมง
ครับ
วิธีการรีดนมยากไหมฮะ
ไม่ยากวิธีการไม่ยากครับการรีดนมจะมีสองวิธี
ครับ
คือรีดด้วยมือรีดด้วยเครื่องอ่าแต่วันนี้เราอยากให้น้องทีนได้จับนมวัวก็อยากให้การรีดด้วยมื
โอ้ คือจับนมไม่ยากแต่รีดนมก็ผมว่าผมว่ายากนะ
อยาก ยาก
สำหรับพี่พี่ว่ายากไหมไม่ยากหรอกพี่ถนัดแล้วแหละ
อ่าต้องรู้เทคนิคนิ้วนิ้วชี้
นิ้วชี้จับอย่างนี้จับอย่างนี้นะครับจับอย่างนี้แล้วนี้ข้างบนนี้นะข้างล่างนี่ก็คือบีบอย่างนี้
อ่าล็อก ก็บีบ
ดูดิดูง่ายจังเลยอ่ะ
ล็อกบีบ
เฮ้ยออกด้วย <laughs> เออ
เยี่ยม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 
เออออกด้วยจริงๆครับผมคุณผู้ชมครับดูครับดูครับดูนะฮะ อืม อืมอืม นมหมดแล้วคุณผู้ชม เราเราแบบสามารถดื่มได้เลยไหมครับ
อ่านมสดๆแบบนี้ยังดื่มไม่ได้
โอ้ดื่มไปท้องเสีย
จะจะต้องเอาไปผ่านกระบวนการ ทั้งพาสเจอไรซ์และ
พาสเจอไรซ์ก่อน
ยู เอช ที
ยู เอช ที ออกฆ่าเชื้อ
ก่อนก่อนฆ่าเชื้อก่อน
โหทั้งหมดเลยหลังจากนั้นถึงแบบบรรจุกล่องแล้วก็ดื่มได้
ครับ ครับผม
โอ้อย่างนี้นี่เองเอาละครับหลังจากตรงนี้ไปแล้วกิจกรรมตรงอื่นที่เราจะต้องไปร่วมสนุกกันที่ในฟาร์มไม่มียังมีอะไรอีกบ้างครับ
อ่า อ่าเมื่อเราเราได้นมจากจุดนี้แล้ว
ครับผมครับ
เราก็จะเอานมที่เรารีดได้เนี่ย
นะ
ไปป้อนลูกวัวกัน
โอ้ไปป้อนลูกวัว
อ่า
นี่คือเป็นกิจกรรมรองจากการรีดนมรีดนมเสร็จแล้วก็เอานมที่ได้มาไปป้อนลูกวัวต่อ
ใช่ ครับ
ผมพยายามดูไม่เห็นลูกวัวมีแต่มีแม่แม่วัว
อ่าอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนนะครับ
อ๋ออยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมครับผม
มีมีพ่อพันธุ์กับลูกวัวอยู่บนข้างบนนะครับ
งั้นเราไปหาลูกวัวกันเลยดีกว่าครับเชิญครับลุยเลย
ครับเชิญครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับอุ้ยนี่เป็น
นี่เป็นวัวรุ่นนะครับ
วัวรุ่น
ครับ
คือเป็นวัยรุ่นครับวัวรุ่นวัวสาวพวกนี้นี่ไง
วัยรุ่น นี่นี่นี่ครับ
นี่ไงวัวเด็ก
ก็ง่ายๆครับก็เอาขวดนม
สี ครับ
เดี๋ยวปลาลูกวัวยกก้นขวดขึ้น
เท่านั้นเอง ดูดิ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 อุ้ยอุ้ยดูดิอุ้ยอุ้ย
นะ
เอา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 
เราก็จะให้ลูกวัวกินนมวันละสองเวลาเหมือนกัน
ครับผม
อ่าเวลาเช้าก็ประมาณเจ็ดโมงอ่า
ครับผม
ปริมาณน้ำนมก็วันละประมาณอ่าเวลาละประมาณสามลิตร
สามลิตรอย่างนี้อย่างนี้ถือว่ากี่ลิตรครับ
อ่า อันนี้ลิตรหนึ่ง
โอ้เร็วมากลูกเร็วมาก
อ่าแล้วก็
โอ้แป๊บเดียวหาย
อ่า ให้กินถึงประมาณสามเดือนถึงสี่เดือนก็อดนมแล้วหย่านมแล้วครับ
นะครับ อืม ดูดิดูดิ โอ้โหดูดรุนแรงมากอือ
ครับ
สนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo Champ